รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเรียนภาษาไทยให้สุขสนุกกับอาจารย์อ้อและรายการไทยสนุกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างคำไทยอีกรูปแบบหนึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนคำสมาสไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสนธิค่ะ คำสนธิก็คือการสมาสโดยการเชื่อมคำเข้าระหว่างพยางค์หลังของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำหลังนะคะ เป็นลักษณะของการย่ออักขระให้น้อยลงเวลาอ่านเนี่ยก็จะเกิดเสียงที่กลมกลืนเป็นคำเดียวกันนะคะ ซึ่งการสนธิเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือสระสนธินะคะ พยัญชนะสนธิแล้วก็นฤคหิตสนธินะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูทั้งสามลักษณะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มกันก่อนที่สระสนธินะคะ สระสนธิก็คือการนำคำที่ลงท้ายด้วยสระไปสนธิกับคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ เมื่อสนธิแล้วเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปสระตามกฎเกณฑ์ต่างๆ ดังนี้นะคะ ในรูปแบบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการตัดสระพยางค์ท้ายของคำหน้า แล้วเราก็ใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะอ่าตัวอย่างนะคะ สระสนธิแบบที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะตัด สระพยางค์ท้ายของคำหน้า แล้วก็ใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังอย่างเช่นคำว่า ราชกับอานุภาพนะคะอ่าก็จะเป็นอะไรคะ อ่า สนธิแล้วก็จะเป็นราชานุภาพนะคะ เราจะตัดตรงนี้ออกนะคะ ใช้เป็นราชานุภาพนะคะอ่าหรือคำนี้นะคะ สาธารณะกับอุปโภคนะคะ สาธารณะกับอุปโภคนะคะ เมื่อสนธิกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นสาธารณูปโภคนะคะ สาธารณูปโภคนะคะ อ่าหรือนิละกับอุบลนะคะ นิละกับอุบลอ่าเมื่อเรานำมาสนธิกันนะคะอ่าเราจะตัดสระอะนี้ออกไป เราจะใช้สระของพยางค์หลังนะคะ คำหน้าของพยางค์หลังก็เป็นนิลุบลนะคะ นิลุบลเป็นต้นนะคะ สระสนธิอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะตัดสระพยางค์ท้ายของคำหน้านะคะแล้วเราก็ใช้สระพยางค์ต้นของคำหลังแทนนะคะโดยเราจะเปลี่ยนสระพยางค์ต้นของคำหลังนะคะอย่างเช่นนะคะอ่าจากสระอะเป็นสระอาสระอิเป็นสระเอนะคะสระอุเป็นสระอูนะคะหรืออุอูก็เป็นสระโอนะคะตัวอย่างเช่นอ่าพงศะกับอวตารนะคะอ่าเราก็ เป็นอะไรคะเป็นพงศาวดารนะคะหรือ ปรมกับอินนะคะอ่าเมื่อสนธิกันนะคะก็จะเป็นอะไรคะปรเมนนะคะปรเมนอ่าหรือมหากับอิสีนะคะมหากับอิสีอ่าเมื่อนำมาสนธิกันก็จะเป็นอะไรคะเป็นมเหสีนั่นเองนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราจะเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นพยัญชนะนะคะจาก อีหรืออีนะคะเป็นยอนะคะอุหรืออูเป็นวอนะคะอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะเราเปลี่ยนสระอีหรืออีให้เป็นยอนะคะสระอุสระอูให้เป็นวอตัวอย่างเช่นนี่นะคะกิตติกับอากรเป็นอะไรคะอ่านักศึกษาลองทายดูสิคะกิตติกับอากรสนธิกันเป็นกิตยากรนะคะอ่านี่ละคะสามัคคีกับอาจารย์สนธิกันเป็นสามัคคยาจารย์นะคะสามัคคยาจารย์อ่าหรือธนูกับอาคมนะคะธนูกับอาคมสนธิกันเป็นอะไรคะ ธันวาคมนั่นเองนะคะอ่า อันนี้นะคะเราก็จะใช้สระพยางค์ต้นของคำหลังนะคะ ทีนี้คำสนธิบางคำเนี่ยเราอาจจะไม่เปลี่ยนสระ e เป็นสระ e อีนะคะเป็นยอแต่ว่าเราจะตัดทิ้งทั้งสระพยางค์หน้าคำหลังก็จะไม่มี e อีด้วยกันอย่างเช่นตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำนี้นะคะ มาดูซิศักดิกับอานุภาพนะคะศักดิกับอานุภาพสนธิกันเป็นอะไรคะศักดานุภาพนะคะ หรือราชินีกับอุปถัมภ์นักศึกษาลองทายสิคะว่าเป็นอะไรคะสนธิกันเป็น เป็นอะไรเอ่ยเป็นราชินูปถัมภ์นะคะหรือหัสดีกับอาภรณ์เป็นอะไรคะ หัสดาภรณ์นะคะเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะตอนนี้สระสนธิแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นพยัญชนะสนธินะคะก็คือการที่เราเชื่อมคำด้วยอะไรคะด้วยพยัญชนะนะคะเป็นการเชื่อมเสียงของพยัญชนะในพยางค์ท้ายของคำแรกกับเสียงพยัญชนะหรือสระในพยางค์แรกของคำที่อยู่ข้างหลังนะคะอ่าลองมาดูนะคะว่ามีรูปแบบไหนบ้างนะคะอ่าลักษณะของพยัญชนะสนธินะคะอาจจะเป็นการสนธิด้วยการลบพยางค์สุดท้ายของคำหน้าทิ้งเราเรียกว่าวิธีโลโปนะคะอย่างเช่นอ่านิรสะกับภัยเป็นอะไรคะ นิรภัยนะคะนิรภัยอ่าหรือทุรสะกับอันนี้นะคะพลเป็นทุรพลนะคะอ่าอายุรสะกับแพทย์เป็นอะไรคะอายุรแพทย์นะคะอายุรแพทย์เป็นต้นนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะพยัญชนะสนธิอีกวิธีหนึ่งนะคะเราจะสนธิเข้าด้วยวิธีการแปลงพยัญชนะท้ายของคำหน้าเป็นสระโอแล้วก็สนธิตามปกติในรูปแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นวิธีอาเสโทนะคะตัวอย่างเช่นนะคะอย่างตัวอย่างก็คืออ่ามนัสสะกับภาพเป็นอะไรคะเป็นมโนภาพนะคะอ่ายสะกับ ทรเป็นยโสธรนะคะ ระหัสสะกับฐานเป็นอะไรคะเป็นระโหฐานนะคะ ต่อไปเมื่อสักครู่นี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะสระสนธิพยัญชนะสนธิอ่ะอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่สามนะคะเราเรียกว่านฤคหิตสนธินะคะอ่า นฤคหิตสนธิก็คือการเชื่อมคำด้วยนฤคหิต ซึ่งเป็นการเชื่อมเมื่อพยางค์หลังของคำแรกเป็นนฤคหิต เชื่อมกับเสียงสระในพยางค์แรกของคำหลังนะคะ ซึ่งในวิธีนี้เนี่ยเราจะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะนฤคหิตสนธิกับสระนะคะ ถ้านฤคหิตเนี่ยมาสนธิกับสระนะคะ เราจะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอแล้วก็นำมาสนธิกันนะคะ อย่างเช่นเรามาดูตัวอย่างนะคะอ่าเมื่อนฤคหิตสนธิกับสระนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนสอเสือกับนฤคหิตสังนะคะ ให้เป็นสมะนะคะอ่าเมื่อสมะที่นี่มาสนธิกับอาคมก็เป็นอะไรคะ เป็นสมาคมนะคะ สมาคมอ่าคำต่อไปนะคะอ่าสังเราเปลี่ยนนฤคหิตให้เป็นมอก็เป็นอะไรคะ สมะกับอุทัยเป็นอะไรคะ สมุทัยค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เมื่อนฤคหิตสนธิกับพยัญชนะของวรรคนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของพยัญชนะในแต่ละวรรค ซึ่งการที่เราจะเปลี่ยนแบบนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมาดูตารางของพยัญชนะวรรคกันก่อนนะคะอ่าอาจารย์ก็เลยให้นักศึกษาลองดูนะคะ อันนี้เป็นตารางของพยัญชนะวรรคนะคะ เราจะมีหลักในการจำพยัญชนะวรรคง่ายๆนะคะ อันนี้ลองทำมาให้นักศึกษาดูนะคะ ที่เขาจะมีหลักในการจำกัน เรามาดูพยัญชนะวรรคนะคะ จะมีวรรคกะฐานคอใช่ไหมก็จะมี อ่ะไก่ไข่ควายข้างูกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองูใช่ไหมคะวรรคจะฐานเพดานนะคะ จับฉันชูเชอหญิง จอจานชอชิงชอช้างชอเชอยอหญิงนะคะวรรคตะฐานปุ่มเหงือกก็จะเป็นตักฐานโทเท่านิงนะคะตอประตักถอฐานทอมนโททอผู้เท่าแล้วก็นอนเนนนะคะวรรคตะ หรือฐานฟันนะคะ มีอะไรคะ เต่าถูกทิ้งธงนายอ่ะตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอหนูนะคะ ต่อมาจะเป็นวรรคปะนะคะ หรือฐานดิมฝีปากนะคะ จะเป็นอะไรคะ ป่าไผ่พงเผาม้าปอปลาผอพึ่ง พอพาน พอสำเภามอม้านะคะ แล้วก็จะมีเศษวรรคก็จะมีอะไรคะอ่ะหลักจำคือยายรีบลาว่าเสือหายลอจุลาวาดลวดลายนฤคหิตมิตรคู่กัน อันนี้เป็นหลักในการจำก็มีอะไรคะ เศษวรรคก็มียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะสอเสือหอหีบลอจุลาแล้วก็นฤคหิตนะคะ ส่วนอ่า พยัญชนะสอศาลากับสอฤาษีก็จะมีอยู่ในภาษาสันสกฤตทีนี้เราลองมาดูเห็นไหมคะในตารางพยัญชนะวรรคเนี่ยจะเห็นได้ว่านะคะพยัญชนะตัวสุดท้ายของในแต่ละวรรคอยู่ในแถวที่ห้านะคะถ้าวรรคกะนะคะวรรคกะพยัญชนะตัวสุดท้ายก็เป็นอะไรคะงองูนะคะวรรคจะฐานเพดานพยัญชนะตัวสุดท้ายก็เป็นยอหญิงนะคะวรรคตะฐานปุ่มเหงือกพยัญชนะตัวสุดท้ายก็เป็นนอเนนนะคะวรรคตะฐานฟันพยัญชนะตัวสุดท้ายก็เป็นอะไรคะนอหนูนะคะวรรคปะ ฐานริมฝีปากพยัญชนะวรรคตัวสุดท้ายก็เป็นอะไรคะเป็นมอม้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสนธิแบบที่นฤคหิตสนธิกับพยัญชนะของวรรคนะคะเราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเนี่ยเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของพยัญชนะในแต่ละวรรคก่อนนะคะอย่างเช่น มาดูนะคะนี้อาจารย์ลองสรุปมาให้ดูว่าถ้าวรรคกะเราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นงองูนะคะถ้าวรรคจะเราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นยอหญิงนะคะถ้าสนธิกับพยัญชนะที่อยู่ในวรรคตะเราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นนอหนูนะคะถ้าสนธิกับพยัญชนะวรรคที่อยู่ในวรรคตะนะคะต่อปตักเราต้องเปลี่ยนอะไรคะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นนอเนนถ้าวรรคปะต้องเปลี่ยนเป็นมอม้าอ่ะมาลองดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นอ่า อันนี้นะคะตัวอย่าง นี่นะคะอ่าสังใช่ไหมคะสังสังอ่าถ้านำมาสนธิกับจรใช่ไหมคะจรนี่นี่นะคะเราต้องเปลี่ยนนฤคหิตเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคนั้นนะคะก็คือเป็นอะไรคะเปลี่ยนเป็นอ่ายอหญิงนะคะก็เป็น อะไรคะสังสันใช่ไหมคะก็เป็นอะไรคะเป็นสัญจรนะคะสัญจรอ่าหรือคำนี้นะคะอ่าสังกับนิบาตนะคะสังกับนิบาตเมื่อนำมาสนธิกันนะคะเราต้องเปลี่ยนอะไรคะอ่านฤคหิตสนธิเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของวรรคนั้นก็คืออ่านี่นะคะ สันแล้วก็เป็นนิบาตเมื่อนำมาสนธิกันจะเป็นอะไรคะเป็นสันนิบาตนะคะสันนิบาต อ่า แล้วก็ถ้านะคะในรูปแบบที่สามนะคะของนฤคหิตสนธิก็คือถ้าวักกะนะคะวักกะเนี่ยคำที่อยู่ในวักกะเนี่ยสนธิกับพยัญชนะเศษวรรคนะคะให้เราเปลี่ยนนฤคหิตเป็นอะไรคะงองูนะคะอย่างเช่นมาลองดูซิ อ่านี่นะคะ อ่า สังนะคะเราเปรียบเป็นสงนะคะสงกับสารเมื่อนำมาสนธิกันเป็นอะไรคะสงสารนะคะอ่าหรืออันนี้ก็เหมือนกันนะคะสังเราก็เปลี่ยนนฤคหิตเป็นงองูก็เป็นอะไรคะอ่านำมาสนธิกับหอนก็เป็น สังหรณ์เป็นต้นนะคะ อ่าค่ะวันนี้เราก็ได้ เรียนรู้วิธีการนะคะการสร้างคำไทยแบบที่เรียกว่าการสนธินะคะหรือที่บางคนเรียกว่าสมาสแบบสนธิกันไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำสนธินะคะที่ ภาษาไทยนะคะนำมาใช้นะคะก็อย่างเช่นกรกฎาคมกันยายนกินรีกุมภาพันธ์กุศโลบายขีปนาวุธคณาจารย์คมนาคมจินตนาการจุลินทรีย์จุฬาลงกรณ์ตุลาคมทรัพยากรเทพารักษ์ธนาณัติธันวาคมนโยบายนิรภัยบรรณารักษ์พฤศจิกายนพฤษภาคมพงศาวดารมกราคมมโนภาพมหัศจรรย์มีมากมายยังไม่หมดยังมีอีกนะคะมิถุนายนมีนาคมก็ใช่เมษายนระโหฐานราชานุสรณ์ราชินูปถัมภ์ราโชวาทวิทยาการศิลปาชีพศิษยานุศิษย์นะคะสงสารสมาคมสโมสรสังคมสังหรณ์สัมปทานสิงหาคมสุโขทัยสุริโยไทยหิมาลัยอนามัยอายุรเวทอุปรากรนะคะเห็นว่าจะเห็นได้ว่ามีคำที่เป็นเป็นการสร้างคำด้วยวิธีการสนธิเนี่ยมากมายนะคะถ้านักศึกษานะคะอยากจะกลับมาทบทวนนะคะก็สามารถกลับมาทบทวนได้นะคะว่าคำสนธิมีคำอะไรบ้างแล้วก็คำสมาสเนี่ยก็สามารถทบทวนได้จากบทที่แล้วนะคะ อ่า สำหรับในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการสร้างคำในลักษณะของคำสนธิไปแล้วนะคะอาจารย์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะของการสร้างคำนะคะก็คือเป็นคำสนธิก็คือเป็นการสมาสโดยการเชื่อมคำเข้าระหว่างพยางค์หลังของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำหลังซึ่งมีอยู่สามรูปแบบหลักๆด้วยกันก็คือสระสนธินะคะ พยัญชนะสนธิแล้วก็นฤคหิตสนธินะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องคำสนธิด้วยกันนะคะ อ่ามาดูนะคะข้อหนึ่งอ่าลองทำดูซิ เพราะเมื่อบทที่แล้วเราเรียนเรื่องการสร้างคำไทยที่เป็นคำสมาสไปแล้วใช่ไหมคะอ่าในครั้งนี้เราจะมาดู คำที่เป็นคำสนธินะคะมาดูว่าเรายังจำคำสมาสที่เราเคยเรียนได้ไหมนะคะแล้วก็มาดูมาเรานักศึกษาสามารถแยกได้ไหมว่าคำไหนเป็นคำสนธิคำไหนเป็นคำสมาสนะคะมาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันก่อนค่ะข้อหนึ่งข้อใดเป็นคำสนธินะคะข้อใดเป็นคำสนธินะคะ อ่าข้อหนึ่งลองดูซิว่าข้อไหนเป็นคำสนธิข้อหนึ่งกอไก่เวชกรรมนะคะใช่ไหมประวัติศาสตร์อ่าใช่ไหมคะกุศโลบายอ่าวิทยาศาสตร์ข้อไหนคะข้อไหนเป็นคำสนธิคะ นักศึกษาตอบข้อ ข้อไหนคะ ข้อคอควายนะคะเพราะว่าถ้าเราจำได้นะคะเวชกรรมประวัติศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เป็นคำอะไรคะเป็นคำสมาสแบบที่เราเรียนไปในบทที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อสองอ่าข้อใดไม่ใช่คำสนธินะคะข้อใดไม่ใช่คำสนธินะคะอ่าข้อไหนคะ จำได้ไหมคะนักศึกษาที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูว่าคำไหนอ่ามีวิธีการสร้างคำสนธิกันเป็นคำไหนนะคะ ข้อนี้คือคำตอบก็คือข้อไหนคะข้อ ขอไข่นะคะมิตรภาพไม่ใช่คำสนธินะคะอ่าธันวาคมใช่ไหมใช่นะคะมโนภาพใช่ไหมใช่สังหรณ์ก็ใช่นะคะ อ่าต่อมามาดูนะคะข้อสาม อ่าลองดูนะคะอันนี้อ่าลองสนธิดูนะคะวิทยะกับอาลัยอ่าเมื่อนำมาสนธิกันแล้วจะเป็นคำใดคะอ่าวิทยะกับอาลัย เป็นวิทยาใช่ไหมหรือเป็นวิทยาลัยเป็นวิชาหรือเป็นวิชาชัยอ่านักศึกษาคิดว่าเป็นคำไหนคะ อ่าข้อที่ถูกต้องคือวิทยากับอาลัยเป็นวิทยาลัยนะคะไม่ใช่วิทยาไม่ใช่วิชาแล้วก็ไม่ใช่วิชาชัยนะคะ อ่าต่อมาข้อสี่นะคะดูข้อสี่ข้อใดเป็นคำสนธินะคะ อ่าดูซิ ข้อไหนคะ สุขศึกษาใช่ไหมสุขศึกษา อ่าไม่ใช่เป็นสมาสนะคะอ่าอุทกภัยใช่ไหมไม่ใช่นะคะเทวสถาน อ่าสถานที่ของเทวดาใช่ไหมคะไม่ใช่หรืออันนี้ พงศาวดารเป็นคำสนธิใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่สนธิกันนะคะพงศากับอวดารนะคะเป็นพงศาวดารนะคะ อ่า นักศึกษาลองทำแล้วถูกทั้งหมดกี่ข้อคะข้อห้านะคะข้อใดไม่มีคำสนธิอ่าลองมาดูซิว่าข้อไหนไม่มีคำสนธินะคะอ่าเขาจบจากจุฬาลงกรณ์มีไหมนะคะ รัฐบาลออกนโยบายช่วยคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้า ข้อคอควายแม่ทำธุรกิจร้านอาหารข้ององูเขาอ่านเรื่องสุริโยไทยข้อไหนคะที่ไม่มีคำสนธิอ่ามาดูที่ข้อกอเขาจบจากจุฬาลงกรณ์อันไหนเป็นคำสนธิคะคือคำว่าจุฬาลงกรณ์นะคะข้อขอ รัฐบาลออกนโยบายช่วยคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอันไหนเป็นคำสนธิคะมีไหมคะข้อนี้ลองดูซิอ่านโยบายนะคะ ข้อคอควายแม่ทำธุรกิจร้านอาหาร มีไหมเอ่ย เอ๊ะเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าคะคำนี้ธุรกิจเป็นคำอะไรคะสมาสนะคะข้ององูเขาอ่านเรื่องสุริโยไทยสุริโยไทยเป็นคำสนธินะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่มีคำสนธิจึงเป็นข้อไหนคะนักศึกษาข้อคอควายนะคะ
อาจารย์จะให้นักศึกษาลองแยกคำสนธิดูนะคะว่าเราสามารถแยกคำสนธิได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ มาลองมาลองดูนะคะในหน้าแรกเราจะมีทั้งหมดห้าคำนะคะเริ่มที่คำแรกกันนะคะราชานุภาพนะคะสนธิมาจากคำไหนคะ มาจากคำว่า ราชหรือราชะนะคะสนธิเข้ากับคำว่าอานุภาพนะคะโดยที่เราจะแล้วก็ใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังก็คือสระอาดังนั้นราชนะคะกับอานุภาพสนธิกันกลายเป็นคำว่าอะไรคะราชานุภาพนะคะ สาธารณูปโภคนะคะคำนี้สาธารณูปโภคอ่ะสนธิมาจาก คำแรกคำว่าอะไรคะ สาธารณะนะคะสนธิกับคำว่า อุปโภคนะคะอ่าโดยเราจะตัดสระพยางค์ท้ายนะคะของคำหน้าออกไปแล้วเราก็ใช้สระพยางค์หน้าของคำหลังก็คือเป็นสระอุสาธารณูปโภคนะคะเราจะเปลี่ยนเสียงจากสระอุเป็นสระอูด้วยนะคะ ต่อมาคำต่อไปมเหสีอ่าลองดูค่ะนักศึกษาคำว่ามเหสี มาจากคำว่า มหานะคะสนธิกับคำว่า อิสีนะคะลักษณะของการสนธิมหากับอิสีนะคะเราจะตัดไปนะคะแล้วก็จะใช้สระพยางค์ต้นของคำหลังคือสระอินะคะโดยที่เราจะเปลี่ยนสระพยางค์ต้นของคำหลังจากสระอิเป็นสีจึงกลายเป็นอะไรคะมเหสีนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ธันวาคม เดือนธันวาคมชื่อเดือนใช่ไหมคะเดือนที่สิบสองนะคะเดือนธันวาคมเป็นคำสนธิธนูนะคะธนู นำมาสนธิกับคำว่าอาคมนะคะเมื่อธนูกับอาคมนะคะนำมาสนธิเข้าด้วยกันนะคะเราจะเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าค่ะโดยจะเปลี่ยนจากสระอูเป็นพยัญชนะคือวอแหวนนะคะแล้วเราก็ตัดอานี้ออกไปนะคะดังนั้นเมื่อธนูกับอาคมนะคะมาสนธิกันจึงกลายเป็นคำว่าอะไรคะธันวาคมค่ะ ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งคำนี้จะยาวสักนิดหนึ่งนะคะสามัคคยาจารย์อ่าสามัคคยาจารย์มาจากคำว่าอะไรคะสนธิมาจากคำว่า สามัคคีนะคะอ่าสามัคคีกับ อ่าอาจารย์นะคะอ่าโดยการสนธิของสามัคคีกับอาจารย์นะคะจะเป็นการเมื่อนำมาสนธิกันนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นพยัญชนะโดยเราจะเปลี่ยนจากสระอีนะคะนะคะเมื่อกี้สระอีเป็นพยัญชนะคือเป็นยอยักษ์นะคะอ่าแล้วก็นำมาสนธิกันนะคะก็จะเป็นสามัคคยาจารย์นะคะ นักศึกษาลองทำดูแล้วถูกกี่ข้อคะราชานุภาพมาจากราชกับอานุภาพนะคะสาธารณูปโภคสาธารณะกับอุปโภคนะคะมหากับอิสีสนธิกันเป็นมเหสีธนูกับอาคมก็สนธิกันเป็นธันวาคมนะคะแล้วก็สามัคคีกับอาจารย์นำมาสนธิเข้าด้วยกันก็เป็นสามัคคยาจารย์นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการสร้างคำไทยนะคะที่เป็นลักษณะของคำสนธิหรือที่บางคนเรียกว่าการสมาสแบบสนธินะคะก่อนที่เราจะ เสร็จสิ้นบทเรียนในวันนี้นะคะอาจารย์ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าลักษณะของอการสร้างคำแบบคำสนธิเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเชื่อมคำเข้าระหว่างพยางค์หลังของคำหน้ากับพยางค์หน้าของคำหลังนะคะซึ่งจะเป็นลักษณะของการย่อย่อคำนะคะย่ออักขระให้น้อยลงแล้วก็เวลาอ่านเนี่ยก็จะเกิดเสียงกลมกลืนเป็นเสียงเดียวกันซึ่งในการสนธิเนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสามลักษณะใหญ่ๆก็คืออะไรคะหนึ่งนักศึกษาจำได้ไหมคะหนึ่งก็คือสระสนธินะคะสองพยัญชนะสนธิแล้วก็สามก็คือนฤคหิตสนธินะคะอ่ะสระสนธิมีอะไรบ้างคะจำได้ไหมคะสระสนธิก็จะมี ทั้งการตัดสระพยางค์ท้ายของคำหน้าแล้วก็ใช้สระจากพยางค์หน้าของคำหลังนะคะหรืออาจจะเป็นการตัดสระที่พยางค์ท้ายคำหน้าแล้วเราก็ใช้สระพยางค์ต้นของคำหลังโดยที่เราเปลี่ยนสระพยางค์ต้นของคำหลังนะคะเปลี่ยนไปนะคะหรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะเราอาจจะเปลี่ยนสระพยางค์ท้ายของคำหน้าให้เป็นพยัญชนะนะคะ ต่อมานะคะในรูปแบบที่สองก็คือพยัญชนะสนธินะคะซึ่งจะเป็นการเชื่อมคำนะคะด้วยพยัญชนะนะคะเสียงของพยัญชนะในพยางค์ท้ายของคำแรกกับเสียงของพยัญชนะหรือสระนะคะในพยางค์แรกของคำหลังซึ่งจะมีทั้งลักษณะของการสนธิด้วยการลบพยางค์สุดท้ายของคำหน้าทิ้งที่เราเรียกว่าวิธีโลโปนะคะแล้วก็การสนธิด้วยวิธีการแปลงพยัญชนะท้ายของคำหน้าเป็นสระโอแล้วเราก็สนธิตามปกติหรือที่เราเรียกกันว่าวิธีอาเสโทนะคะอ่าส่วนอีกรูปแบบสุดท้ายก็คือนฤคหิตสนธินะคะก็คือการที่เราเชื่อมคำด้วยนฤคหิตนะคะโดยการเชื่อมเมื่อพยางค์หลังของคำแรกเนี่ยเป็นนฤคหิตนะคะกับเสียงสระในพยางค์แรกของคำหลังนะคะซึ่งจะมีอยู่สามวิธีด้วยกันก็คือ นฤคหิตสนธิกับสระนะคะเราก็จะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอแล้วก็นำมาสนธิกันนะคะในรูปแบบที่สองก็คือนฤคหิตสนธิกับพยัญชนะของวรรคนะคะในส่วนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนนฤคหิตเนี่ยเป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายของพยัญชนะในแต่ละวรรคนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเมื่อวรรกะสนธิกับพยัญชนะเศษวรรคนะคะเราก็จะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นงอนะคะจะเห็นได้ว่า ลักษณะของการสร้างคำแบบสนธิเนี่ยอาจจะซับซ้อนนะคะมากกว่าที่เราเรียนในบทที่แล้วเรื่องคำสมาสนะคะอันนี้นักศึกษาสามารถค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็สามารถลองกลับมาทบทวนมาทำแบบฝึกหัดดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถย้อนกลับมาดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะคะสำหรับในวันนี้นะคะบทเรียนของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะก็พบกันนะคะในบทเรียนต่อไปในอาทิตย์หน้านะคะทางช่อง ETV นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ